สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชวนคิดนะครับ วิดีโอนี้เป็น อี พี แรกของการนำโจทย์เลขหรือว่า logic มาชวนกันคิดเพื่อหาคำตอบครับ ซึ่งคำถามเหล่านี้มักถูกใช้ในการ interview สัมภาษณ์งาน หรืออาจจะเป็นข้อสอบต่างๆครับ โจทย์วันนี้เป็นยังไงลองชมได้เลยครับ วันนี้ครับโจทย์จะมีเป็นสามข้อนะครับ แล้วก็โจทย์แรกก็คือจะเป็นการที่เรามีตัวเลขอยู่ห้าตัวนะครับ แล้วก็มีช่องให้ใส่อยู่ห้าช่องตามรูปนี้นะครับ อ่ะสมมุติผมอธิบายโจทย์คร่าวๆก่อนนะ ก็คือเรามีแถวแนวตั้งกับแนวนอนถูกไหมครับ โจทย์ที่ต้องการก็คืออยากให้เรานะครับ มีใส่เลขที่ทำให้ผลบวกทางแนวตั้งเนี่ยรวมกันได้หนึ่ง แล้วก็ทางแนวนอนรวมกันได้หนึ่งนะครับ อ่ะถึงตรงนี้นะครับทุกคนสามารถที่จะลองพอสวิดีโอดูก่อนแล้วก็ลองหัดทำดูนะครับว่าได้คำตอบเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าวิธีที่ผมคิดเป็นยังไงนะครับ โอเคนะ โอเคนะครับ ถ้าใครพร้อมก็มาดูวิธีที่ผมคิดได้เลยเนาะ วิธีที่ผมคิดนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าผมมองแต่ละกล่องเนี่ย อ่ะ ถ้าผมแทนค่ากล่องนะ เป็น A B C D E ใช่ไหม อืม ถ้าผมมองว่าแนวเนี่ย ในแนวผลบวกในแนวตั้งเนี่ย เราจะได้เป็น A บวก B บวก C เท่ากับหนึ่งถูกไหม อ่ะ แล้วในแนวนอนนะครับ เราก็จะได้เป็น D บวก B บวก E เท่ากับหนึ่ง นะครับ ซึ่งถ้าเราเอาสองสมการนี้มาบวกกัน มันจะเท่ากับสอง ถูกไหมครับ แต่ แต่ว่า อ่ะ เราจะเห็นว่า B เนี่ยมีการถูกเรียกใช้อยู่สองครั้ง ก็หมายถึงว่าไอ้ช่องกลางเนี่ยมันถูกบวกทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนเลย ใช่ไหมครับ อ่ะ แต่ว่าอะไร ผลบวก ผลบวกของค่าที่เราจะเอาเข้าไปใส่ก็คือลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้าค่านี้ บวกกันมันเท่ากับเท่าไหร่ครับ มันเท่ากับศูนย์ถูกไหม ลบสอง บวกลบหนึ่ง บวกศูนย์ บวกหนึ่ง บวกสอง จะเท่ากับศูนย์ ดังนั้นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าค่า b อ่ะ ทุกตัวจะถูกแทนค่าด้วยค่าเหล่านี้ใช่ไหม แต่ว่า b อ่ะจะทำให้ แต่ว่าทุกตัวถูกบวกกันแล้วจะมีการบวก b อีกครั้งหนึ่งถูกไหม แปลว่าอะไร แปลว่า b เนี่ยต้องเท่ากับสองถูกไหม เพื่อที่จะทำให้ เพราะว่า b จะเป็นการบวกซ้ำกัน ถ้า b เท่ากับสอง แปลว่าลบสอง บวกลบหนึ่ง บวกศูนย์ บวกหนึ่ง บวกสอง แล้วก็บวก b ซึ่ง b เท่ากับสอง มันจะเท่ากับสองพอดี จากการรวมค่าของค่าที่มีโอกาสใส่เข้าไปได้นะครับ ดังนั้นตรงจุดเนี้ย เราก็เลยสามารถที่จะแทนค่าตรงกลางได้เลยว่าเป็นสองนะครับ และที่เหลือก็ตัดตามมาใช่ไหม ก็คืออืมเราจะใส่อะไรเข้าไปนะครับ สมมุติผมใส่ศูนย์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะต้องเป็นลบหนึ่งถูกไหม แล้วเราก็ใส่ลบสองเข้าไปตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็ใส่หนึ่ง เราก็จะได้คำตอบออกมาแล้วนะครับ จริงๆแล้วถ้าโจทย์ลักษณะเนี้ยหลายๆคนสามารถใช้วิธีการก็คือ trial and error ก็คือการลองสุ่มเข้าไปได้เลยถูกไหมครับ แต่โจทย์ข้อนี้จริงๆแล้วถ้าเราสามารถเราสามารถที่จะลองคิดวิธีเนี้ยเราก็จะไม่ต้องสุ่มมัน ก็จะมีเป็นการเพิ่มโอกาสในการคำนวณให้ให้ถูกต้องในเวลาที่น้อยลงได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค มาถึงข้อที่สองละกัน ข้อที่สองเพื่อนๆลองหยุดนะครับ ทุกคนลองหยุดดูแล้วก็ลองคิดดูนะครับ เราใช้หลักการเดียวกันกับข้อเมื่อกี้ได้เลยนะครับ ในการลองคิด ส่วนถ้าใครพร้อมแล้วก็มาดูวิธีที่ผมทำกันเหมือนเดิมนะครับอ่ะผมก็ใส่ค่าตัวแปรเข้าไปเป็นเหมือนเดิม a b c d e ใช่ไหมอ่ะ b ก็เหมือนเดิมเลยครับ a บวก b บวก c เท่ากับเก้าใช่ไหมอ่ะแล้ว d บวก b บวก e เท่ากับเก้าเหมือนกันนะครับสองอันนี้บวกกันต้องเท่ากับสิบแปดและช่องที่ซ้ำกันก็คือ b เหมือนเดิมเนาะแต่ว่าตัวค่า input ค่าที่เราจะมาใส่ได้ที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งรวมกันเท่ากับ สิบห้า ใช่ไหมอืมแล้วถ้าบวกกับ b จะด้วยให้เท่ากับ สิบแปด แปลว่า b จะต้องเท่ากับเท่าไหร่ สิบแปด ลบ สิบห้า ก็เท่ากับ สาม ถูกไหมครับ ดังนั้นช่องตรงกลางเราจะได้แล้วว่ามันคือค่า สาม นั่นเองนะครับ ที่เหลือก็คือการใส่ค่าแล้วก็ลองดูว่าอีกช่องหนึ่งจะเป็นยังไง ถ้าผมใส่หนึ่งตรงนี้นะครับ ที่เหลือก็จะต้องเป็นห้าถูกไหมหนึ่งบวกสามบวกห้าเท่ากับเก้านะครับ ขณะเดียวกันถ้าผมใส่สองตรงนี้ อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นสี่นะครับ อันนี้ก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องออกมาแล้ว ด้วยหลักการคิดเดียวกับข้อเมื่อกี้นะครับ ข้อต่อไปนะครับ ก็จะยากขึ้นแล้วนะครับ จะเป็นสี่เหลี่ยมโดยที่แนวนอนในแต่ละแถวเราจะบวกกันให้ได้เท่ากับห้านะครับ แนวนี้ได้เท่ากับห้า แนวนี้เท่ากับห้า อันนี้เท่ากับห้า แล้วก็อันนี้ก็เท่ากับห้าเช่นกันนะครับ โดยที่จริงๆแล้วเนี่ยช่องทั้งหมดก็มีอยู่ทั้งหมดสิบสองช่อง แล้วตัวเลขที่ให้เข้ามาก็คือมีทั้งหมดสิบสองค่าเช่นกันนะครับ หลักการคิดคล้ายๆกันนะครับ ถ้าทุกคนอยากลองคิดดูก็ pause วิดีโอก่อนนะครับ แล้วค่อยมาฟังวิธีที่ผมคิด ซึ่งอาจจะเหมือนหรือแตกต่างกับเพื่อนๆไม่เป็นไรเลยครับ โอเคนะ อ่ะ มาดูวิธีที่ผมคิดกันก่อนเลยนะครับ ก็คือผมก็แทนค่าตัวแปรเข้าไปเหมือนเดิมนะ A B C D E F G H I J K L ถูกไหม เนี่ย อันนี้แถวนี้ก็จะเป็น A บวก B บวก C บวก D เท่ากับห้าถูกไหม อ่ะแล้วก็ D บวก E บวก F บวก G ก็เท่ากับห้าเหมือนกัน นะครับแล้วก็ G บวก H บวก I บวก J ก็เท่ากับห้า แล้วก็ A บวก L บวก K บวก J ก็เท่ากับห้า อ่ะเพื่อนๆลองสังเกตดูเหมือนเดิม มันจะมี ตำแหน่งที่จะถูกเอามาใช้ในการบวกซ้ำกันถูกไหม มันก็คือตำแหน่งอะไรมุมนั่นเอง A D G K ถูกไหม อันนี้เราก็จะตัดช้อยคร่าวๆให้เราได้แล้ว นะครับซึ่งสี่อันเนี้ยบวกกันเท่ากับยี่สิบถูกไหมแต่ตัวแปร input ที่เราเอาเข้ามามีค่าอะไรมีศูนย์อยู่สามตัวศูนย์บวกกันสามตัวได้ศูนย์ หนึ่งบวกกันสามตัวได้สาม สองบวกกันสามตัวได้หกเป็นเก้าละและสามบวกกันอีกสามตัวได้เก้ารวมกันเท่ากับสิบแปด แปลว่าอะไรแปลว่าไอ้ตัวที่ซ้ำกัน A D G J เนี่ยสี่ตัวเนี่ย มันจะต้องมีค่าเท่ากับสองถูกไหมเพราะว่าเมื่อบวกไอ้ก้อนที่ซ้ำกันจะได้จะได้เท่ากับยี่สิบแปลว่าไอ้ก้อนทั้งสี่ตัวเนี่ยผลรวมมันคือสอง สองนั่นเอง อ่ะอันนี้เราก็จะตัดการสุ่มในการวางตำแหน่งพวกนี้ได้แล้วนะครับล่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าผมจะเริ่มสุ่มยังไงดี การที่เรามีตัวแปร บวกกันให้ได้เท่ากับสองจากสี่ตัวมันมีอยู่ สองแบบถูกไหม ก็คือ ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์บวกสอง หรือศูนย์บวกศูนย์บวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นไปได้แค่นี้ถูกไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูช้อยนี้ก่อนละกันนะครับ อ่ะผมใส่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สองเข้าไป เราจะวางตำแหน่งประมาณไหนก็ได้นะเดี๋ยวเราจะสุ่มค่าใส่เข้าไปนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นการ trial and error ละเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นตำแหน่งแบบไหนถูกไหมผมก็ลองศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สองไปก่อน อ่ะ แล้วต่อไปผมจะใส่อะไรดี ถ้าศูนย์ ศูนย์ก็ต้องเป็นสาม สองถูกไหม สาม สอง อันนี้ก็ใส่สาม สองเข้าไปถูกไหม แปลว่าสองตัวนี้หมดละ เหลือสาม เหลือสาม หนึ่งตัวแล้วก็หนึ่ง สามตัวถูกไหมครับ สาม หนึ่ง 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 เพราะศูนย์ก็หมดแล้วเหมือนกัน นะครับ อ่า ใส่ได้ไหม ไม่ได้แล้ว เนาะเป็นไปไม่ได้แล้วสามก็ครบแล้วไม่มีศูนย์ให้ใส่คู่ถูกไหมครับแปลว่า อันเนี้ยผิดแล้ว แปลว่าจะเหลือช้อยนี้ ใช่ไหมครับ โอเค choice เนี้ยก็จะมีการวางได้สองแบบ ถูกไหม จะวางศูนย์ ศูนย์คู่กับศูนย์แล้วก็หนึ่ง หนึ่งอย่างนี้ก็ได้ หรือจะวางเป็น ศูนย์ หนึ่งแบบให้ให้เลขเหมือนกันอยู่ตรงข้ามกันก็ได้ หรือให้เลขเหมือนกันอยู่ติดกัน เดี๋ยวผมลองให้เลขเหมือนกันอยู่ตรงข้ามกันก่อนนะครับ อ่ะแล้วผมจะสุ่มยังไงดี ผมก็ลองวางสองกับสองเข้าไปก่อนนะครับสองกับสอง เป็นห้า เนาะ อ่ะอันนี้สามกับหนึ่ง แปลว่าตอนนี้หนึ่งหมดแล้วนะหนึ่งหมดแล้ว เหลือศูนย์ หนึ่งตัว สาม หนึ่งตัวสามเหลือสองตัว แล้วก็สองเหลือหนึ่งตัวนะครับ ซึ่ง ผมใส่ไม่ได้ละถูกไหม ศูนย์ ถ้าใส่ศูนย์เข้าไปตรงไหน อีกอันนึงค่าไม่ได้ละ แปลว่า choice นี้ก็น่าจะผิด ซึ่งมันก็จะเหลือ choice สุดท้ายให้กับเราแล้วนะครับ ก็คือการวางศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งแต่ให้เลขเหมือนกันอ่ะมันอยู่ติดกันด้วยอย่างนี้ อ่ะผลลัพธ์มันต่างกันละนะ อ่ะแล้วเราก็สิ่งที่เราวางได้เลยก็คือสามกับสองตรงนี้ถูกไหม เพราะว่ามันรวมกันได้เท่ากับห้านะครับ ที่เหลือเราจะมาสุ่มยังไง อ่ะเดี๋ยวผมลองสุ่ม สามกับหนึ่งตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะเหลืออะไรบ้าง เราก็จะเหลือสาม หนึ่งตัวเนาะ แล้วก็เหลือสอง สองตัว แล้วก็เหลือศูนย์ หนึ่งตัวใช่ไหม ถ้าแบบนี้ผมวางสามกับศูนย์ตรงนี้ นะครับแล้วผมก็วางสองกับสองตรงนี้ก็จะได้คำตอบออกมาแล้วนั่นเองอันนี้ก็คือหลักการคิดซึ่งเอามาช่วย ลดการ เดาสุ่มของเราได้เยอะเลยนะครับซึ่ง ถ้าทุกคนมีคำมีวิธีคิดที่ไม่เหมือนผมก็ไม่เป็นไรอย่างที่เราคุยกันนะครับอยากให้แชร์วิธีคิด ลงในคอมเมนต์ด้วยก็ดีเลยนะครับมาพูดคุยกันว่าแต่ละคนคิดเห็นกันยังไงเราสามารถแชร์แล้วก็พูดคุยกันได้ นะครับคณิตศาสตร์ก็เป็นเรื่องที่สนุกแบบนี้มันสามารถที่จะคิดได้หลากหลายเพื่อหาคำตอบปลายทางของเรานะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับแล้วยังไงฝากติดตามวิดีโอต่อๆไปด้วยเจอกันครับสวัสดีครับ